จิตกระเป๋าไปโอมาแล้วก็สวัสดีด้วย แล้วน้องคุณก็เห็นช่อระบายน้ำ แล้วน้องคุณก็เห็นช่อระบายน้ำ ก็เลยต้องเอา กาวมา ทาทาทา ไม่ให้ท่วมโรงเรียน โรงเรียนของเราจะไม่ฝนตก หรือ เอ หรือเอช่อระบายน้ำ ช่อระบายน้ำมันมี น้ำไหล มีน้ำไหลลงมา แล้วก็ฝนตกเลยฝนตก ช่อระบายน้ำก็ท่วมใส่โรงเรียนเลยทำให้โรงเรียนเปียก เพื่อนก็เปียกเลย ห้องครูแอนก็เปียก เพื่อนก็เปียกหมดเลยน้องคุณก็เปียกเหมือนกัน จะไม่ให้ชวนโรงเรียน จะ ให้ท่วม ท่วมไปที่ร้านอาหารเลย บ้าน อาหารของเรา จะเปียกหมด แล้วก็โดนท่อระบายน้ำแล้วก็โดน น้ำไปทุกที่เลยทำให้ไปไหลจากบ้านเขา เขาก็เลย เอาน้ำฉีดใส่ น้ำหนึ่งอัน น้ำหนึ่งอันก็ท่วมเลยท่อระบายน้ำเนี่ย เป็นท่อระบายน้ำหลายชนิดหนึ่ง เอาไว้มี เอาไว้ สำหรับท่วมท่วมไปทุกที่เลย แล้วเขาก็ดูว่าโอ้ย จะกาวจะเอากาวมาติดได้ยังไงเนี่ย ทุกคนก็เลยมาดู คุณแอร์กับคุณน้องจุงกับคุณเจ้ากับคุณลิงโอสามคน มาดูกัน มาดูกันแล้วกับครูโอด้วย แล้วกับครูโอ จะไม่ครบ ห้าคน หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าคน ครูห้าคนมาดูกัน ครูห้าคนมาดูช่องระบายน้ำด้วย แล้วน้องคุณก็เห็น แล้วก็พูด กับคุณน้องจุงว่าอากาศมันมีพระอาทิตย์พระอาทิตย์ก็ส่องแสงให้พวกเราดู แล้วเราก็แสงดี น้องคุณก็แสงดีเหมือนกัน น้องคุณก็แสงไม่ดี น้องคุณแสง ไม่ดีแล้ว แล้ว ยายาบอกน้องคุณว่าไปโรงเรียนไปแล้ว แต่คุณแอนก็บอกน้องคุณว่าดูดน้ำ สงสัยน้องคุณกินข้าวที่โรงเรียน น้องคุณได้กินที่โรงเรียน คุณไอปอนให้น้องคุณ น้องคุณก็กินน้องคุณก็กินมาม่า กินมาม่าไปเลย ให้ครูแอร์ป้อนให้ครูแอร์ป้อนให้น้องคุณ แล้วน้องคุณก็กินไปเลย ครูแอร์ก็พูดบอกน้องคุณว่าอย่าขายนะ อย่าขายครูแอร์จะตีเลยครูแอร์จะไปหาเพื่อนแล้ว ครูแอร์จะไปหาปาล์ม ครูแอร์ก็ ป้อนให้ปาล์ม ปาล์มก็กินเลย ฉะนั้นก็มีช่องระบายน้ำช่วงที่โรงเรียนเลย ต้องเอากาเมา ชาไว้ มาให้มันแห้ง มาให้มัน ไม่ให้มันท่วมจากโรงเรียนเลย บ้านอาหาร โรงเรียน ของเล่น ข้างนอก วันนี้ห้าแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าคนมาดูด้วยกัน สามคน สามคนมาดูว่า สามคนมาดูช่องระบายน้ำกัน จะ ช่องระบายน้ำมันมีน้ำหลายชนิดหนึ่งจะให้ไหลไหลไปจาก จะให้ไหลไหลไหล